นี่ฮะดูป้ายครับสระแก้วนครราชสีมาเขาบอกว่าตรงไปปราจีนเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ซ้ายมือขวามือโทษทีครับขวามือก็จะมี นี่ ขายของร้านของฝากนะครับชื่อว่า ตลาดผลไม้หนองชะอมครับ ตอนนี้ สามแยกนะฮะเลี้ยวขวานี่คือไป ปราจีน นี่ นะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงครับ แยกนี้เป็นแยกใหญ่นะเนี่ยให้ดูแยกให้ดูแยกนี่ นะเห็นไหมนี่ โอเคนะ ตรงนี้ก็จะมีป้อมตำรวจป้อมยามตรงนี้ก็เขียนว่า ตามถนนเลยนะครับถนนเส้นตรงนะครับวิ่งไปก็คือเส้น33สุวรรณศร AS 1ก็คือ1 AS 1แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวานะฮะถนน319นะครับนี่ฮะที่จะไปออกนู้นนะครับไปออกปราจีนแล้วก็ไปออก ไปถนนเส้น304ได้นะครับเลี้ยวไปทางขวาแต่ทางข้างหน้าก็304นะครับไปตัดกัน แยกนี้แยกใหญ่นะ ก็อย่างที่บอกครับมุมแยกนี้จะมีร้านของฝาก ตลาดผลไม้หนองชะอม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวจากตรงนี้ไปเลยนะครับ จากตรงนี้ไปเลย จากแยกหนองชะอมนะครับ ตรงนี้ถนนก็จะเป็นถนนเส้นใหญ่นะ4เลน6เลน นี่ไปเลยครับ คลิปหนึ่งก็ประมาณ20นาทีนะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับทางเลี่ยงก็บอกไปสระแก้วไปนครราชสีมา ยิงตรงเลยนะครับเราไม่ไปเส้น319นะฮะมาเส้น33ประจันตคาม26กบิน56แล้วก็สระแก้ว นะริมนี้นะฮะก็จะขายต้นไม้นี่เยอะมากเลยครับจะเป็นไม้เศรษฐกิจไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะ ไม้พืชผลการเกษตรอย่างเช่นทุเรียน นะ มะม่วงมังคุด ละมุด ลำไย ปั่นกล้ามานะอยู่ขวาตั้งขวาและซ้ายนะ เป็นถนนรถสวนแล้วตรงนี้จะเป็นถนนรถสวน ถนนเส้นนี้สุวรรณศรนะครับ นี่ ผ่านสวนป่าแล้วตรงนี้สวนป่าของวัด นะฮะก็อยู่ใน เขตหนองชะอมอยู่เลย ข้างทางด้านขวาก็มี ขายโอ้โหหลากหลายเลยนะครับ ขายหลากหลายเลย นี่ฮะเขาขาย มังคุดมะม่วงฝรั่งโดยเฉพาะต้นทุเรียนนะต้นทุเรียนเยอะเลย กล้ามันกล้าตั้งเล็กตั้งน้อยครับ เนี่ยสองข้างทางเลยครับ เกษตรกรที่ก็จะซื้อพวกค้าแม่ค้านะฮะเนี่ยมาซื้อแถวนี้เลย ทุเรียนนี่จะเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เห็นเกือบมีทุกเจ้าเลยฮะ ต้นจะอม มะม่วงน้อยนา นะครับ โดยเฉพาะขนุนก็มีครับทุเรียนเฮาะมีเฮาะด้วยฝรั่ง เนี่ย ถือว่าเยอะเยอะครับเยอะ เนี่ยสองฝั่งต่างนี่โอ้โหต้นทุเรียน ไม่ต่ำกว่า4 ปี3 ปี อยู่ในตะกร้าเลย นูนู นูโนนูโนคาเฟ่โอ้โห ตรงนี้นะฮะเป็นค่ายทหารค่ายพรหมโยคี โยธีครับ คือผมอ่านไม่ชัดนะครับ โอ้โหดูอะขายทุเรียนกลางทาง ทุเรียนนี่คือกล้ายางกล้าทุเรียนนะฮะเอาไปปลูกนะครับไม่ใช่ว่าทุเรียนลูกนะ ดูให้ดูกล้องอ้าวดูฮะเขาขายทุเรียน วัดสันติ วิเศษสุข อันนี้คือถ่ายตลอดเส้นทางเลยนะครับมีปั๊ม PT อยู่นี่นะฮะ ก็มีปั๊มน้ำมันตลอดเส้นทางเหมือนกัน ตรงนี้สำรางท่ากระบากระบือกระบะบออากอบางบากท่ากระบาก ทำไมชื่องั้นอ่ะคลอง ก็มีหลากหลายครับเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นวงเวียนนะตรงนี้เลี้ยวซ้ายคือเขาใหญ่41โลเลี้ยวขวาปราจีน10กิโลนะครับ นี่ เราต้องตรงไปนะครับประจันตคามกับสระแก้วเอาตรงไปนะครับนี่ฮะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเขาใหญ่เลี้ยวขวาปราจีนตรงไปสระแก้วครับ ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับวงเวียน ถ้าเจอวงเวียนก็ต้องชะลอครับเพราะว่ามาประจบกันเพราะไม่มีไฟแดงครับ ตรงนี้ก็จะมีตลาดอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ ศาลสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับอยู่ขวามือเมื่อกี้เพื่อนๆคงเห็นนะครับอยู่หัวมุมนะ แล้วก็มีตลาดอยู่ตรงนี้ด้วยมีปั๊มปตท. ฝั่งสงข้ามนะก็จะเป็น กรม กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์นี่ กรมทหารราบที่2นะครับปั๊มปตท.นี่อยู่นี่ นะฮะ ถนนเป็นถนนรถสวนนะช่วงนี้นะครับ จำไม่ได้นะครับว่าถนนเส้นนี้คือถนนสุวรรณศร สวนนงนุชปราจีนบุรีก็มีนะครับโอ้โหเพิ่งรู้นะครับก็บอกว่าขับไปข้างหน้านะฮะ เพิ่งรู้ว่าสวนนงนุชปราจีนมีนะฮะขอโทษทีก็ไม่ใช่คนแถวนี้ครับโอเคฮะกรมพันทหารม้าที่2เนี่ยอยู่ขวามือที่เห็นรั้วนะฮะนี่ ไม่ใช่ก็ไม่ได้ว่ากรมพันนะที <laughs> ก็เรียกว่ากองพันทหารม้าที่2 <laughs> กรมพันหัวเราะตัวเองครับ <laughs> กองพันครับกองพันไม่ใช่กรมพันนะ <laughs> ของจังหวัดปราจีนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมี สนามยิงปืน ของค่าย พรหมโยธีครับค่ายพรหมโยธีครับค่ายทหารครับ กำลังฝึกพอดีทหารเมื่อกี้นะโอ้โหดูฮะอยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือนะค่ายทหารนะสนามฝึกนะสนามฝึกผมซูมให้ดูโอ้ แล้วก็ทำแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะสามารถเข้าได้ นะครับมี การท่องเที่ยวริมน้ำมานั่งกินอาหารกันนะฮะก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยของ ทหาร น้ำตกเขาอีโต้เข้าซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็พุทธอุทยานโลกเขาอีโต้ด้วยครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ มีถนนให้เลี้ยวครับเลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ นี่ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ทางเข้าฮะ ก็ไม่สามารถใช้ความเร็วได้มากนะครับเพราะว่าเป็นถนนรถสวน วันนี้วันที่31ตุลาคมพ.ศ. 2565นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสไปจังหวัดสระแก้วไปนู่นเลยฮะโรงเกลือ เขาเรียกว่า ด่านปอยเปต ไม่รู้ด่านหรือเปล่าไม่ถึงด่านนะครับแค่ตลาดโรงเกลือเองครับ อันนี้หนองจวงครับจวหจวง <laughs> ยิ้มยิ้มคาเฟ่ นี่ฮะวันก่อนก็ลองสอบถามก็ให้เช่านะนี่ตอนนี้ไม่รู้เลิกมีคนออกไปแล้ว มีขายก๋วยเตี๋ยวมีคนมาเช่าต่อก็ขายให้เช่าแค่ 3,000 เอง เพราะเขาอยู่ไม่ได้เนาะแปลก มันเป็นโรง ลองไปถามนะ 3,000 เขาบอก 2,500 ก็ให้นะมีคนเช่าวันนั้นเห็นนั้นก๋วยเตี๋ยวตั้งขายไม่ดี มันทำเลไม่เหมาะหรือไงก็ไม่รู้ แต่ว่าซุ้มโปร่งหน้านั่งอ่ะดูแล้ว ตรงนี้ต้นไม้เยอะเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะข้างๆทางก็ขายต้นไม้งั้นเลย เมื่อกี้ผมเริ่มถ่ายมาจากสี่แยกหนองชะอมนะครับ ก็ผ่าน กรมทหารมาหลายกรมอ่ะ กองพันก็มี ไม่ใช่หลายกรมนะกองพัน บ้านเนิน อ่านไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็ ขับรถผ่านแน่ เราขอแซงดีกว่า อย่าแซงด้วยนะเสี่ยงสูง <laughs> โค้งข้างหน้าตันอยู่เดี๋ยวไม่แซงดีกว่า โอเคครับนี่มาถึงนี่แล้วครับ นี่12 นาทีแล้วนะครับอย่าว่ากันนะครับดูเส้นทางไปเรื่อยๆครับก็พยายามพากให้โดนนะได้โดนใจลูกค้าให้โดนใจเพื่อนๆให้โดนใจแฟนคลับ ก็กดติดตามมาด้วยครับจะดู1 นาทีก็ได้ดู2 นาทีก็ได้นั่งเปิดดูไปเรื่อยๆก็ได้ครับ <laughs> ตรงนี้นะครับก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วอ่านแล้วไม่ทันแล้วจะอ่านทำไม โอเคครับไม่ว่ากันนะครับ โอเค ไอ้ตรงนี้อาตารินี่ชัวร์เลย <laughs> ตำบลดงขี้เหล็กครับตรงนี้ตำบลดงขี้เหล็ก คลอง
คอนกว้าง
อ๋อ <laughs> ทางเลี่ยงเมืองทางเลี่ยงเมืองสระแก้วโคราชครับโคราช ขอแซงหน่อยนะพี่โอเค ปั๊มพทท หรือว่าปั๊ม PTT ปตท เซเว่นมีครับเซเว่นมี พอมีเซเว่นแล้วคนแวะเยอะ
หายไป
เมืองไม้ดอกไม้ประดับโอ้โหแถวนี้ขายไม้ดอกไม้ประดับเยอะ ประจันตคามอีก13 กิโลนะครับกบิน43แล้วก็สระแก้ว83แมนบอ แมนครับ <laughs> แสดงว่าเราขี่มา100 กิโลแล้วอะ จากหินกองมา น้ำตกวังบ่อครับก็บอกเลี้ยวซ้ายนะฮะ บ้านตรงนี้บ้านเนินหาดนะครับบ้านเนินหาดหาดหาด ตัดผมชายอยู่ซ้ายมือเอ้าแล้วพูดทำไมอ๋อ <laughs> พูดไปอย่างนั้นนะครับอย่าให้ขาดช่วง สภาพถนนเป็นยังไงครับดีนะฮะดีนะแต่รถสวนนะครับรถสวน ทำความเร็วก็คงไม่ได้ครับตรงนี้คืออะไรครับโอ้โหป้ายใหญ่ๆหน่วยราชการครับ บริษัทอินทรอนิก นะฮะตรงนี้จะขายนั่นน่ะที่เห็นใส่กระสอบอ่ะขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ <laughs> ขี้วัวครับ นั่นแหละที่ก็ใส่กระสอบ ข้างทางอ่ะเนี่ยๆให้ดูไหม มูลสัตว์ครับอย่างเช่นขี้ไก่ ขี้หมูขี้วัวขี้ควายบรรดาขี้ๆครับนั่นน่ะดูเขาใส่กระสอบข้างทางฮะ ขายกวางขายขี้ไก่ขายมูลสัตว์ครับ เป็นกระสอบกระสอบได้กลิ่นเข้ามาในรถเลยครับ <laughs> น่าจะเป็นขี้หมู <laughs> ขี้ไก่ครับ มันจะก็คือเขาขายตลอดเส้นทางอ่ะ แต่เขาขายอะไรก็จะขายเหมือนกันหมดอ่ะ บ้านเขานันทาครับบ้านเขานันทาครับ นี่เจ้าดอย Coffee and Bubble Tea <laughs> ร้านอยู่ตรงไหนครับไม่ยังมองไม่ชัด เห็นแต่ป้ายใหญ่ๆครับ ขายขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้ควายได้กลิ่นโชยเข้ามาในรถเลยครับท่านผู้ชมดูข้างทางที่ก็กองใส่กระสอบปุ๋ยอ่ะ วัดทุ่งยาวครับนี่อยู่ซ้ายมือครับวัดทุ่งยาวเดี๋ยวมีทอดกฐิน ดูเขาขายต้น ลั่นทม เขาไม่เรียกว่าลีลาวดีครับ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมครับนี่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 ตรงนี้ก็จะมีตลาดอยู่ วัดทุ่งตะลุมพุกอยู่ซ้ายมือนะฮะตรงนี้ก็จะขายนั่นเลยครับ แหล่งผลิต โอ้โหแหล่งผลิตขายกระท่อมไม้ไผ่ศาลาไม้ไผ่ เห็นไหมซ้ายมือครับ นี่ฮะกระท่อมไม้ไผ่แหล่งผลิตเลยครับตรงนี้ฮะ ผลิตขายกันเลยครับ นี่ คนมาแล้วครับไปสีทอง <laughs> ให้ดูว่าแหล่งผลิตขายไม้ไผ่ขายไม้ไผ่ด้วยแล้วก็ขายขี้วัวขี้ควายข้างๆทางนะครับใส่กระสอบปุ๋ย ไม่แน่ชัดว่ากระสอบเท่าไหร่ แต่รู้ว่าเขาขายกันเยอะแสดงว่าคงไม่แพงครับถูกกว่าที่อื่น โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ จะเริ่มจาก ถัดไปจากตรงนี้ครับแต่ตรงนี้คือแหล่งผลิต ไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยครับ โต๊ะเก้าอี้ก็มีนะ ตรงนี้โต๊ะเก้าอี้ทุกอย่าง ไม้กวาดก็มี ขายส่งครับขายส่ง โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับเดี๋ยวชมคลิปต่อเลยครับ ขอลาตอนนี้นะครับไม่ใช่รอเวลาวันนี้นะครับวันนี้มีหลายคลิปแน่นอนครับ สวัสดีครับ